ความติดขัด ฝืดเคืองในการประกอบอาชีพรายได้ฝืดเคือง นอกจากพระรัตนปริตรแล้ว การขอขมานายเวรการอุทิศบุญให้นายเวรที่จะมาถึงตัวสามารถทำควบคู่กันไปได้ ตลอดจนกว่าความฝืดเคืองนั้นจะถูกแก้ไขแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ก็ทำหลายอย่างอันแรกคือหนึ่งถวายสังฆทาน ไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะนะสังฆทานนี่เอาพอดีพอดีในฐานะที่เราสามารถจะทำได้ถวายสังฆทาน นะแล้วอธิษฐานบุญที่เกิดจากการสังฆทานช่วยแก้ไขการ เลี้ยงชีพแบบฝืดเคือง อย่างเงี้ยอันที่สองอ่านบทรัตนปริตรอันที่สามหากกรรมใดก็ตามที่เป็นตัวกั้น เราในการเลี้ยงชีพด้วยความฝืดเคืองเนี้ย ตั้งเจตนาขอขมากรรม หรือยอมรับวิบากกรรมเหล่านั้น อันที่สี่อ่านบทอาตานาติยปริตรเพื่อเปิดทางเพื่อคุ้มครองเพื่อรักษาเราที่ไม่ให้ถูกเบียดเบียนก่อกวนจากอมนุษย์ที่ไม่หวังดี เนี่ยทำเหตุปัจจัยเหล่านี้ให้พร้อม ก็จะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้